สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาเด้อ มาเด้อ มาซนแก้วกับหมอปึง มาซนแก้วกับหมอปึง อยู่ไสนอ หวัดดี อยู่ไสติ หวี อยู่ไสดีล่ะ มากินอันปลาจ้า มากินปลา บ้านสวน บ้านสวนพี่เขาจ้า บ้านสวนเนาะ ถ้าใครเคยมาก็คงจะจำได้มั้งว่าบ้านสวนที่ไหนเนาะ ส้มตำปลา อุ้ย อาหารเต็มที่ บักม่วงเนาะจ้าเนาะ
ช่วยกันร้องดัง
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อจ้า มาเด้อ นี่อยู่หม่องยกยอจ้า ยกยอ บ้านพี่จิ๋มเนาะ ยกยอ ยกยอตัวจ้า อู้ย บรรยากาศดีคักจ้า มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดสิมาซนแก้ว ผู้ใดสิมาซนแก้วก็มาซนเด้อ บรรยากาศดีคักจ้า บรรยากาศดีคัก ตั๋วแฟนว่าจังใด ว่าซั่นเพลง
มองเหี้ยเลย
<laughs> ตั๋วแฟนว่าจังใด ว่าซั่นว่าเพลง <laughs> ไปซื้อน้ำแข็งโซดาเพิ่ม อากาศดีดีจ้าทุกคน เนาะ สงกรานต์จ้า สวัสดี วันสงกรานต์ เบิ่งพระจันทร์จ้า พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว เย็นเย็นทุกคน ได้ยินเสียงลมบ่ เย็นคัก มายกยอกินปลาเผาสดๆ เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้วันที่ 12 เนาะจ้าเนาะ 12 เมษาเนาะ ก็มีโอกาสได้มาบ้านสวนพี่จิ๋มเนาะจ้าเนาะ โดนละเด้บ่ได้มา มื้อนี้ก็เลยมาชิวๆ จ้า มาชิวๆ มาหลายคนอยู่ พุ้นจ้า พุ้นนั่งกินนั่งดื่มอยู่พุ้น จวด ก็ยังว่า มาเด้อจ้า มาจวดนำกัน โอเคเนาะจ้าเนาะ ปีใหม่ไทยขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรง อย่างอื่นก็ตามมาจ้าเนาะ อวยพรสั้นๆ สุขภาพแข็งแรง เอาเว้าสั้นๆ จังซี่ดีกว่า ไปก่อนเด้อจ้าเด้อ ตั๋วแฟนว่าจังใด จึงลอยออกมาทุกวันบ่ <laughs> ไปก่อนจ้า ไปนั่งชิวๆ อยู่กับหมู่กับพวกก่อนเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า